ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของ for loop กับ while loop นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันในส่วนของ for loop ก่อนนะครับ ทีนี้คำถามก่อน for loop คืออะไร ผมจะมาอธิบายคำว่า for loop นะครับ for loop เนี่ย มันก็คือ loop ที่จะทำตาม จำนวนครั้งที่เราสั่ง โอเคไหม for loop เนี่ยก็คือ loop ที่ ทำตาม จำนวนครั้ง ที่เราสั่ง ทีนี้ครับ เนี่ยคือคำว่า for loop ก็คือ loop ที่ทำตามจำนวนครั้งที่เราสั่ง ทีนี้ ขอปรับความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับคำว่า loop ในภาษาของผมเนี่ย หมายถึงการทำซ้ำ เนี่ย ในการเขียนโปรแกรมนะครับ เราจะใช้ loop เนี่ยต่อเมื่ออะไรเอ่ย ใครทราบบ้าง ในเชิงการเขียนโปรแกรมครับ เราจะใช้ loop ต่อเมื่อ การที่เราเจอข้อมูลที่เราทำซ้ำ แน่นอนอยู่แล้วมันคือการทำซ้ำแต่มันจะสังเกตยังไงว่าข้อมูลนั้นกำลังทำซ้ำหรือเปล่า วิธีนะครับก็คือเราต้องดูโค้ด อย่างเช่นเนี่ยผมทำ Excel เนี่ยดูนะ อันนี้จะเป็นโค้ดแบบ basic basic โคตรๆเลยนะครับ เนี่ยผมทำ Excel เห็นปะเนี่ยคุณสังเกตช่องนี้นะ สังเกตช่องนี้นะ ตรงเมาส์ผมนะ สังเกตไหมว่า ผมเลื่อน ลูกศรลงเนี่ย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ย สังเกตว่ามันมีสิ่งเดียวที่เปลี่ยนก็คือเลข ตรงเนี้ยเลขตัวหลัง C ที่เหลือมันไม่เปลี่ยน สังเกตปะ ถ้าผมจะคีย์ข้อมูล Excel แบบ อย่างเงี้ย นั่งคีย์ทีละตัวทีละตัวอย่างเงี้ยเหนื่อยไหมเหนื่อยมาก โอเคปะ ผมก็เลยแบบ สังเกตว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยของผมมันมี pattern เห็นไหมของผมทั้งหมดเนี่ยมันมี pattern ผมก็นำ pattern เนี่ย มาเขียน loop ในโปรแกรมแล้วให้โปรแกรมมันเขียนพวกนี้แทนผม แล้วผมก็เอาจากโปรแกรมเนี่ยมาใส่ในนี้ นี่คือสิ่งที่ผมทำมันจะประมาณนี้ เห็นไหม เราต้องการจะปริ้นเลย อันนี้คือจะนอกเรื่องนิดนึงไปทาง Excel นะครับเนี่ยการทำล็อกเนี่ย ดูนะ Excel เนี่ย อันนี้นอกเรื่องนะครับ ในฟังก์ชัน log ของ Excel นะ เราจะรับอยู่2ตัวแปรด้วยกัน ตัวแปรแรกก็คือค่า ในทางคณิตศาสตร์เนี่ย เราเขียน log ยังไง log b ฐาน a ใช่ปะ อ่ะ log b ฐาน a นี่คือในเชิงของคณิตศาสตร์ โอเคปะ คือในเชิงของคณิตศาสตร์ ทีนี้ครับ ถามก่อน พูดให้ตรงกัน ตัว b เนี่ยคือค่า log ที่เราต้องการจะหา หรือบางคนเขาจะเรียกเป็น mantissa ใช่ปะ โอเคไหมตัว b เขาจะเรียกเป็น mantissa หรือค่า log ที่ต้องการจะหา อ่ะ แล้วตัว a เนี่ยครับ เขาจะเรียกตัว a เนี่ยว่าฐาน log เขียนปะ เข้าใจตรงกันก่อน ทีเนี้ยในการประกาศตัวแปร log ใน Excel ครับ ตัวแรกเนี่ย มันก็คือ mantissa เขาเขียนมาแค่ตัว m แล้วตัวแปรที่2ที่เราจะรับก็คือตัวฐาน เห็นปะอ่ะสมมติเราต้องการจะหา log อะไร log 3ฐาน2เนี่ย ถ้าทำ Excel เราก็ต้องกรอกเป็น log จริงๆมัน log ต้องพิมพ์ใหญ่สินะ ลืม อ่ะ แต่จริงๆพิมพ์เล็ก Excel ก็เข้าใจนะ log เนี่ย ก็จะเป็น log อ่ะ เราก็ต้องใส่อย่างนี้ เห็นปะ เห็นไหม ที่ผมสนใจเนี่ย mantissa มันคืออะไร ตัวนี้ mantissa คือ3อ่ะ ก็เอา mantissa มาใส่ แล้วก็ตัวฐานคือ2ก็ฐานมาใส่ตัวแปรที่2ตรงนี้ เห็นไหมเอาฐานมาใส่ตัวแปรที่2ตรงนี้ อ่ะ พอคุณได้ตรงนี้ปุ๊บ ทีนี้นอกเรื่อง2ก็คือ คุณเคยเจอ log ตัวนี้ไหม log เนี่ย log ตัวเนี้ยมันก็คือ log ฐาน e โอเคไหม โดยที่ใครเรียน math มาก็จะรู้ว่า e เนี่ยมีค่าประมาณ 2.718 2 8 1 8 2 8 4 5 9 ไปเรื่อยๆ อ่ะ นี่คือตัว e ของเรา ทีเนี้ย เราต้องการจะหา log ของฐาน e สิอ่ะ ถ้าเราต้องการหา log ฐาน e เนี่ยแน่นอนว่า พอเราใส่ Excel ถ้าเราแทนตัวนี้เป็นตัว e อ่ะ Excel ไม่เข้าใจแน่นอน ทีเนี้ย Excel ครับ ตัว e ใน Excel นะ ตัว e ใน Excel เนี่ย วิธีกรอกมันต้องกรอกแบบนี้ exponential อ่ะเขียน exp และทีนี้ใน exp ครับ มันจะรับ input เข้ามาเป็นตัวแปร ซึ่ง input ที่รับมาเป็นตัวแปรของ exp ตัวเนี้ย มันก็คือเลขชี้กำลัง โอเคปะอ่ะ ในทางคณิตศาสตร์นะครับ ในทาง Excel นะ e กำลัง n อ่ะสมมติเราเขียน e กำลัง n แน่นอนว่าถ้าเราเขียน Excel เราต้องใส่เป็น exp และไอตัวแปรที่มันจะรับมันก็คือรับตัวแปร n ก็คือตัวแปรเลขชี้กำลังนั่นเองโอเคไหม ดังนั้นถ้าเราจะหา e เฉยก็จะมีค่าเท่ากับ exp แล้วก็เลขหนึ่งอ่ะนี่คือทำให้เข้าใจตรงกัน ทีนี้ ในส่วนนี้ของ Excel ผมนะ C13 เนี่ยผมว่าพวกคุณก็น่าจะรู้แล้วมันก็เอาข้อมูลมาจากช่องนี้แทนโอเคไหมข้อมูลมาจากช่องนี้ ช่องสีแดงเนี่ยโอเคปะเนี่ย สังเกตว่าทั้งหมดเนี่ย ผมต้องการจะเขียนล็อก ไอ้จุด C3.1C แหละ C13 อ่ะนี่คือโจทย์ของผม เดี๋ยวนะ หนึ่งมันย่อได้ไหมย่อไม่ได้อะ ย่อไม่ได้อะ อ่ะไม่เป็นไรเขียนแค่นี้ก็ได้ เนี่ยโจทย์ของผมก็คืออะไร ผมต้องการจะเขียน เนี่ย โจทย์ของผมมานะ iPad แบตเหลือ 4% อ่ะ โจทย์ผมที่ต้องการครับผมต้องการว่า ผมจะเขียนล็อก อ่ะต้องมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยใช่ไหมจะเขียนคณิตศาสตร์ใน Excel ล็อกของ C3 แล้วก็ฐาน E อ่ะ แต่เราไม่ได้เขียนแค่ C3 แล้วต้องการเขียนไปถึง ล็อก ของ C13 อ่ะฐาน E อย่างนี้ ซึ่งผมบอกเลยว่า ทำแบบนี้ ก็เป็นวิธีที่ ค่อนข้างที่จะนานถ้าเราคีย์ข้อมูล แต่ทีนี้ถ้าเรารู้จัก Python ครับ แต่ผมสั่งโปรแกรมมาผมเขียนโปรแกรมนี้เข้ามาเขียนโค้ดตัวนี้เข้าไป พอผมเขียนโค้ดตัวนี้ปุ๊บ ผมก็เอาโค้ดตัวนี้มารันสิอ่ะ ยังไม่ต้องสนใจนะผมทำอะไร อ่ะ อบทำไมเป็นอย่างงี้ อ๋อ อ่ะได้ละ เนี่ยคือสิ่งที่ผมรันออกมา เห็นไหม ก็จะรันในตัวนี้ ออกมาแล้วผมก็ก๊อปไปตรงนี้ ไปแทนค่าใน Excel ตรงนี้ได้เลยเห็นปะค่าที่ได้ก็คือสิ่งที่ผมต้องการเนี่ย นี่คือประโยชน์ของ for loop ทีนี้ครับ เราให้ฟังนะ แบตผมจะหมดต้องสอนให้ได้เสร็จก่อนแบตหมด อ่ะ ทีนี้ คำว่า for loop ครับ for loop มันทำหน้าที่อะไรอ่ะ มาดูไปพร้อมกัน For loop ก็คือ loop ที่ทำตามจำนวนรอบที่เรากำหนดอ่ะ ทีนี้ grammar ของ for loop ครับเขาจะใช้เป็นตัว for แล้วก็ตัวแปร โอเคไหม แล้วก็ in อ่ะ นี่คือ grammar ของเรา grammar ของเราเนี่ย มันคือตัว for กับตัว in โอเคปะ ทีนี้หลัง for คือตัวแปรที่เราจะเก็บ ทีนี้หลัง in นะครับมันคือ sequence ก็คือลำดับ โอเคไหมและอย่าลืมเขียน for loop ต้องมี colon ไม่ใช่ semicolon โอเคปะต้องมี colon นะ หรือถ้าใครเคยเขียนภาษา C ภาษา C มันจะใช้เป็น semicolon semicolon จะใช้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะแต่ว่าใน Python ไม่ครับขอเป็นแค่ colon โอเคปะFor variable in sequence เนี้ย เจ้า variable ของเรา อ่ะ เจ้า variable ของเราเนี่ย เขาจะนิยมใช้เป็นตัวแปร i โอเคไหม และ sequence ของเราเนี่ย มันคือลำดับ ทีนี้ลำดับของเราเนี่ย มันมีหน้าที่บอกจำนวนรอบนั่นแหละ โอเคไหม และ ตัว i อ่ะมันจะเป็นตัวแปรที่ เก็บข้อมูลของลำดับโอเคไหมได้รับลำดับมาส่งลำดับ รู้ลำดับที่เราต้องการเขียนลูปก็ส่งลำดับพวกนี้เข้าไปใน i ทีนี้มันจะมีฟังก์ชันหนึ่ง ที่ ค่อนข้างเจ๋งมากๆสำหรับ Python นะครับก็คือ range อ่ะ range ฟังก์ชัน range ฟังก์ชัน range ของเราเนี่ย มันจะเขียนได้3แบบ Range ของเราเขียนได้3แบบ ทีนี้3แบบก็จะรับค่าที่ต่างกัน โอเคไหม range ค่าแรกก็คือ stop อ่ะ แบบนี้ทันปะก็คือ stop -1อ่ะอย่าเพิ่งสนใจว่า stop -1คืออะไร ทีนี้ range ค่าที่2ครับมันจะเอา start ขึ้นก่อน และตัวแปรที่2ก็คือ stop -1ทีนี้ range ตัวที่3นะมันก็คือ start stop -1แล้วก็ step ทีนี้สังเกตว่า3แบบของผมเนี่ย ฟังก์ชัน range 3แบบของผมมันมีอยู่3แบบก็คือ รับตัวแปรค่าเดียว รับตัวแปร2ค่าหรือรับตัวแปร3ค่ามันจะมีอยู่3แบบแบบนี้ โอเคป่ะซึ่ง ส่วนใหญ่ก็คือเขาก็นิยมทั้ง3แบบแต่ถ้าถามว่านิยมแบบไหนที่สุด สำหรับผมผมว่านิยมแบบ2ที่สุด โอเคป่ะแบบแรกกับแบบ2นิยมแบบ3นานๆทีไม่ค่อยได้ใช้หรอกโอเคป่ะบางทีเราไปใช้เป็น while loop แทนด้วยซ้ำ นะ อ่ะทีนี้ แบบที่1ครับก็คือในส่วนของ range stop เนี่ย อ่ะสมมติผมคีย์ข้อมูลคำว่า range มา เอาไปแบบนึง อ่ะ range เอาในโหมด shell แล้วกันอ่ะ range แบบหนึ่ง อ๋อนี่ใช้เวอร์ชันนี้ละ อ่ะหนึ่งนะผมไม่ได้ใช้ Python นานผมไม่ได้เขียน Python นานผมก็ลืมว่ามันกดตรงไหนวะลืมละ อ่ะคุณปิด shell แล้วคุณเปิดมาใหม่ คุณก็ search คำว่า idle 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 โอเคอ่ะ คุณลองพิมพ์คำว่า range สิ สมมติเอา range 10อย่างที่ผมบอกอะว่าอะไร ผมก็เขียนใน สไลด์ของผมเนี่ย ว่า range ก็คือ stop -1แปลว่าถ้าผมแทน10เข้าไปเนี่ย นั่นหมายความว่า stop -1ของผมเท่ากับ10 เขียนไหม ไม่ใช่ ผมขอโทษ stop บวก1อ่ะ แปลว่า stop บวก1ของผมเป็น10คือผมสับสนกับภาษาอื่นผมเขียนภาษาอื่นเยอะผมขอโทษ แปลว่าคราวนี้มันจะไป stop ที่อะไร stop ที่9โอเคป่ะ มันจะไป stop ที่9อ่ะ คุณลองนะ range 10เห็นไหม range 10มีอะไรบ้าง อ่ะ คุณดูนะ ผมจะปริ้นให้ดูก่อน อ่ะ มาใช้ไวยากรณ์อย่างนี้ใช่ปะ อ่ะ แล้วก็ colon ทีนี้ผมต้องการจะ print i สิ่งที่ได้ออกมาปุ๊บ คุณสังเกตปะ i ที่ได้ของผมก็คือ0ถึง9ทันไหม i ก็คือ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9อย่างเงี้ย นี่คือ i ของผมโอเคปะ สมมติผมเอา range เท่าไหร่ range 11เนี่ย ผมว่าคุณเดาได้ ถ้าผมเป็น range 11เนี่ย i ของผมมันก็จะตั้งแต่0ถึง10โอเคไหม range 10สังเกตมันมีกี่รอบ0ถึง9ก็10รอบ นี่แหละ range จะเป็นตัวแปรกำหนดรอบ โอเคป่ะ จริงๆอาจจะไม่ต้องใช้ range ก็ได้ใช้เป็น list ใช้เป็นอะไรก็ได้ แต่ว่า เรายังไม่ได้ advanced ถึงจะใช้ list ใช้ range ไปก่อน โอเคป่ะ นะ ทีนี้มาดูตัวที่2คือ range start กับ stop บวก1ทีนี้ครับ ผมก็แป๊บนึง ผมก็ต้องการให้ stop ของผมเป็นอะไร ผมก็ต้องการให้ stop ของผมไป stop ที่9เหมือนเดิม แต่ทีนี้ start ของผม ผมอยากให้มันเริ่มที่1อ่ะ ผมก็ต้อง สั่ง ผมก็ต้องใช้ range นั่นแหละ ตอนนี้ผมให้มันพิมพ์1ถึง9แหละ คือถ้า range แบบตัวแปรเดียวเนี่ยตัวแปรเดียวอย่างเงี้ย start มันจะ start ที่0โอเคไหม ถ้าตัวแปรเดียว start จะ start ที่0แต่ทีเนี้ย ถ้าเราจะ start ที่1แปลว่าเราก็ต้องใช้ range 2ตัวแปรเข้าช่วยละ ซึ่ง range 2ตัวแปรตรงนี้ ผมก็ต้องเขียนว่า range เท่าไหร่ start ของผมต้องการ start ที่1ทีนี้ stop ของผมอะนะ อยากให้มันหยุดที่9เพราะว่าผมต้องใส่ range เท่าไหร่ อยากให้มันหยุดที่9เพราะว่าอยากให้ stop เป็น9ถ้าอยากให้ stop เป็น9เพราะว่าตัวแปรเนี่ย ผมอยากให้ stop ตรงเนี้ย เป็น9เพราะว่าถ้าผมจะให้ stop ตรงนี้เป็น9ผมต้องให้ทั้งหมดเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เป็น10อ่ะผมก็ต้อง print range แบบนี้ อ่ะไม่เชื่อคุณลอง ก็ For flow เฉย for I in range range เท่าไหร่ดี1ถึง10อ่ะ ทีนี้ print i โอเค สังเกตว่าเนี่ยผมก็จะได้1ถึง9ตามที่ผมต้องการ โอเคปะเนี่ย นี่คือ for loop เนี่ยหลักการต้นๆของ for loop ก็มีแค่นี้แหละ เนี่ยเอาไว้สั่งให้ทำนู่นทำนี่ ทีนี้ มาดู loop ตัวที่2กันก็คือ while loop อ่ะ สอนนี่คือสอนแบบเกริ่นเท่านั้นนะ while loop ของผมเนี่ย while loop ของผมก็คือเป็น loop ที่ จะวน จนกระทั่งเงื่อนไขเป็นเท็จ โอเคไหม วน จนเงื่อนไข เป็นเท็จ อ่ะ เพราะว่าคุณได้แล้วว่า ไวยากรณ์ของ while ของผมอ่ะมันก็ต้องขึ้นต้นด้วย while แต่ทีนี้ตัวหลัง while ของผมเนี่ย มันจะเป็น condition โอเคไหมก็คือเงื่อนไขแล้ว แล้วก็อย่าลืมก็ semicolon ทีเนี้ย condition ของผมเนี่ย แล้วด้านล่างก็เป็นสิ่งที่จะให้ loop ทำทีนี้ condition ของผมเนี่ยถ้า condition ของผมยังเป็นจริงอยู่ while ก็จะวนต่อไปแต่ถ้า condition ของผมตรงเนี้ย เป็นเท็จเมื่อไหร่ปุ๊บ loop จะหยุดทันที โอเคปะ นะ เช่น ผมจะเขียนไวยากรณ์ while ใช่ปะอ่ะ สมมติผมให้ while ขณะที่ i มากกว่า10อ่ะ ถ้า i มากกว่า10เนี่ย แล้วหลัง while ก็ต้องย่อหน้าทุกครั้ง ข้อกี่ทีย่อหน้า4ที while เนี่ยของผมนะ เอาเป็น while เลยดิ print i แต่ทีนี้ i ของผมยังไม่รู้ว่า i คืออะไรผมก็ต้อง กำหนดค่า i ก่อนจะเชื่อใช้ y โอเคไหมสมมติผมให้ i ของผมเท่ากับ0อ่ะ เอาใหม่ print i เอาเป็น i น้อยกว่า10ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวผมเขียนโค้ดที่เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวทีนี้ คุณก็ค่อยมา ดูตามผม อ่ะ โค้ดของผมตัวนี้เป็นยังไง โค้ดของผมตัวนี้ ผมจะอธิบายก่อน i บวกกับ1 มันก็คือ i เท่ากับ i บวก1อ่ะ ทีนี้หลายๆคน i เท่ากับ i บวก1ในทางคณิตศาสตร์บอกว่าเจ๊งนะมึง สมการเป็นเท็จ แต่ว่าในทาง Python บอกว่า i ของเราเนี่ยมันคือการแทนค่า แต่ว่าวิธีการอ่านนะผมเขียนแบบเต็มๆแล้วกัน เนี่ยผมแค่เห่อความรู้ใหม่ อยากให้พวกคุณได้เจอความรู้ใหม่ ผมก็เลยเขียนแบบนี้ อ่ะ ทีนี้ i ของผมเนี่ยโค้ดมันจะอ่านจากบนลงล่าง i ของผมเริ่มต้นที่ i ของผมเริ่มต้นที่0ทีนี้ while loop บอกว่าถ้า i น้อยกว่า 10 ซึ่ง i เท่ากับ0เนี่ยมันน้อยกว่า 10 ถ้า i น้อยกว่า 10 ให้ print i แปลว่ามันก็จะ print i ทีเนี้ย i ของเราตอนนี้เป็น 0 ต่อมาปุ๊บมันก็เอา i เท่ากับ0เนี่ยไปบวก1แล้วกลายเป็นว่า i ของเราจะกลายเป็น i บวก1แทน i ของเราตอนนี้ก็จะกลายเป็น1แทน แล้วมันก็จะวน while ใหม่อีกรอบ กลายเป็นว่า i เท่ากับ1 1น้อยกว่า10ก็วนต่อมา มันก็จะเป็น2แทน จนกระทั่ง i เป็นตรงนี้เป็น9 9น้อยกว่า10เอา แต่ทีนี้9เนี่ยมันเป็นยังไงเอ่ย9พอเวลาผ่านบรรทัดนี้มันจะเป็น10ละ ทีนี้10น้อยกว่า10มันก็ไม่ใช่ละ โอเคไหมเพราะเราไม่ได้ใส่น้อยกว่าเท่ากับนี่เนาะ เราใส่แค่น้อยกว่า โอเคป่ะ อ่ะ ทีนี้คุณลองรันตรงนี้ก็ได้ กด save ก่อนก็จะรัน อ่ะ รันตรงนี้สิ ปุ๊บ ปัดเหลือกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย 10% อันนี้เดียว ไปนิดนึงนิดนึงอันสุดท้ายละ Python Chem 3อ่ะ สังเกตเห็นไหม มันก็จะวนจนกว่าเลย โอเคป่ะ แต่ถ้าผมใส่เท่ากับไปทีนี้ เกิดอะไรขึ้น อ่ะ ใส่เท่ากับไป สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เนี่ย อ่ะ ผมลืมกด save อ่ะ ถ้าผมใส่เท่ากับไปปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มันก็จะเป็น10ให้เราด้วย โอเคปะเนี่ยคือ while loop แต่ทีนี้ while loop ของเราอะนะ มันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า infinite loop ก็คือ loop แบบไปเรื่อยๆอ่ะ infinite loop ก็คือ loop ที่วนไปจนกว่าวนไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้ามันวนไปเรื่อยๆ เพราะว่าเงื่อนไขหลัง while ยังไงมันเป็นจริงเสมอ ยกตัวอย่างเช่น ผมกำหนดให้ while ตัวนี้เป็น true อ่ะ ผมสั่งให้มันเป็นจริงไหม ก็คือใส่ while true อ่ะ ดูนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นจะเป็นยังไง กด save ก่อน save แล้ว run เห็นไหมมันจะวนไปเรื่อยๆเห็นปะเนี่ยไม่หยุดเห็นไหม ไม่หยุดไม่หยุดไม่หยุด นะก็เอาไปเรื่อยๆอ่ะ พอมันไปเรื่อยๆทีนี้ก็คือแบบมันก็จะไปอย่างนี้เรื่อยๆอ่ะ จนกว่าเราจะ คอมเราจะเจ๊งอ่ะจนกว่าเราจะถอดปลั๊กอ่ะจนกว่าแบตจะหมดอ่ะ ซึ่งทีนี้แบตของผมเหลือ 7% ในคอมอย่างเงี้ยมันก็ เป็นยังไงถ้าแบตเหลือ0มันก็หยุดโอเคไหม หรือ อีกทางหนึ่งที่ผมจะหยุดก็คือ อ่ะ กด Ctrl C Ctrl C ก็คือการหยุดลูป มันก็จะขึ้นว่า keyboard interrupt อ่ะแปลว่าตอนนี้ลูปของเรา จบละ โอเคไหมทีนี้มันจะมีฟังก์ชันเยอะแยะในการทำลูปอาจจะมีเบรกมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย โอเคไหมซึ่ง พวกนี้ก็คืออาจจะมีเบรกมีอะไรเงี้ยอ่ะก็เดี๋ยวค่อยมาต่อวันอื่น แล้วกันนะอ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวไว้แค่นี้ตอนนี้เราเข้าใจคอนเซปต์ของ for loop กับ while loop แล้วใช่ไหมอ่ะ for loop คืออะไรนะ for loop อ่ะไวยากรณ์ของมันเป็นยังไงเอ่ย for loop ไวยากรณ์ของมันก็คือ for variable in sequence วนตามลำดับที่เราต้องการ range สอนไปแล้วก็จะมีอยู่3แบบลองไปดู อ่ะก็โอเค ก็เดี๋ยวมาดูต่อไปนิดนึงมา ก็เราได้แล้วใช่ไหมว่า for loop คืออะไร while loop คืออะไรโอเค เนี่ย ไอจอยแพดไปแบตผมก็แบตเที่ยงไปเหมือนกันนะแบตผมก็ 1%